สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 31 มีนาคมนะครับ68 นะครับ ก็มีลูกค้าจากอำเภออมก๋อยนะครับอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ได้ โทรมาสั่งซื้อเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับมีครับด้านหลัง คาวาม่า110นะครับ NewPius นะครับ11แรงนะครับเป็นรุ่นมือหมุนนะครับผมเดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับ นี่นะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ แกะให้ลูกค้าเลยนะครับลูกค้าดูนะครับ ครับผลิตในประเทศไทยนะครับ คาวาม่า110นะครับ ราคาเครื่องนี่28,000 บาทนะครับ 28,000 บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับยังไม่รวมน้ำมันเครื่องนะครับ แกะออกมาก็เป็นประมาณนี้ครับก็จะมี นี่ครับเครื่องมือพวกประแจอยู่ข้างในนี้นะครับ ก็มี อันนี้เป็นสมุด คู่มือนะครับแล้วก็มีใบรับประกันด้านหลัง ใบรับประกันนี้ก็จะให้ลูกค้า1แผ่น ทางร้าน1แผ่นนะครับ เก็บไว้นะครับ ครับเดี๋ยว เอาเครื่องออกมาจากลังนะครับ นะครับคาวาม่า110นะครับ ครับเดี๋ยวมาแกะนะครับ ที่เขาห่อหุ้มพลาสติกไว้นะครับอย่างดีนะครับตัวนี้ ห่อไว้ เดี๋ยวเครื่องถ้าไม่ห่อไว้ติดฝุ่นนะครับฝุ่นเกาะเลย นะครับ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำมันเครื่องให้ลูกค้านะครับ น้ำมันเครื่องนี้ก็ ไม่ได้แถมให้นะครับ ลูกค้าซื้อเพิ่ม300 บาทนะครับผม น้ำมันเครื่อง ลูกค้า ต้องไปเติมเพิ่มอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับใส่กรองอากาศนะครับนี่ ทางร้านจะไม่ได้เติมใส่กรองอากาศให้นะครับเดี๋ยวลูกค้าไปเติมที่บ้านลูกค้าเลยนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์ก็ รับประกัน2 ปีนะครับ นี่ครับ Made in Thailand นะครับ น้ำมันเครื่องเขาก็ให้เติม 2.5 ลิตรนะครับตัวนี้ ครับเติมผงกันสนิมนะครับ กันสนิมในหม้อน้ำนะครับ เติมน้ำนะครับทีนี้ ลูกค้าจากอำเภออมก๋อยนะครับอมก๋อยจังหวัด เชียงใหม่นะครับผมเชียงใหม่นะครับ ราคาเครื่อง 28,000 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม ส่งได้ทั่วไทยนะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผม เอาได้เนี่ยในบัตรบสุดด้วยนั่น โอเค เดี๋ยวเติมน้ำมันดีเซล B7 นะครับ
เติมมั่งนะ เติมกันนะ
บ่ซื้อเข้าไปอ่ะ
จับเครื่อง
ไม่ซื้อ ให้เราอีกเนี่ย เดี๋ยวลองเครื่องกันนะครับคาวาม่า110นะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ เปิดไฟหน้าจักบาย ไฟหน้าก็จะออกมาพร้อมกับไฟหรี่นะครับ โอเคครับก็ลองเครื่องประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ทีนี้เดี๋ยวก็เตรียม เข้าลังนะครับแค่เข้าลัง เตรียมส่งลูกค้าอยู่ที่อำเภออมก๋อยนะครับอมก๋อย จังหวัด จะได้บัตรขาเติมน้ำมันเรื่องนี้นึงใช่ด้วย จังหวัดเชียงใหม่นะครับราคา 28,000 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับผม ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม ถ้าลูกค้าไหนสนใจนะครับเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่า มีตั้งแต่110ขึ้นไปนะครับ110 120 140 155 180นะครับก็ โทรมาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 062-754-5665 081-120-6955 นะครับจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางทางไปรษณีย์นะครับผม ประมาณนี้ครับฝากกดตามเพจร้านด้วยนะครับกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับระวังเพจปลอมด้วยนะครับช่วงนี้เพจปลอมก็ระบาดเยอะนะครับYouTube ก็กงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ